ก็เป็นทางด้านของรุ่งกิจครับ เอาชนะคะแนนยอดเหล็กเพชรครับเมื่อกี้บอกรับเละรุ่งกิจนะยอดเหล็กเพชรครับวันนี้เป็น เจ้าบุญทุ่มเลยนะครับ มาดูหลังเกมกันหน่อย นี่ร่างกายดีนะผมมองว่าร่างกายดีมากวันนี้ยอดเหล็กเพชร แต่ว่าเตี้ยกว่าสั้นกว่า
สามยกก็ดีเลยเรามาโดนลูกแทงไงลูกแทงเราใช่ป่ะ
สาม
ไอ้แทงซ้ายไอ้แทงเขาแทงซ้ายเนี่ยไม่กลัวหรอกเพราะแทงขาหน้าเราไปไม่เป็นใช่ป่ะพอแทงซ้ายเราจะมีตั้งมีอะไร พอแทงขาหน้าเราไปไม่เป็นเราไม่มีเคาะไม่มี ดีแล้วเป็นยังไง ต่อยยากต่อยยาก
มัน
ต่อยยาก
ต่อยยากต่อยยาก
มาเตะขาเขา
นี่เคลียร์
เจอแข้งคือบ่อลูกนั้นบ่เป็นหยังหรอกมันเจอแข้งนั่นแหละ
ต่อยดีแล้ว ต่อยโอเคอยู่
มีแห้งอยู่ดอก
แรงไม่หมดแต่ว่าไล่ไม่จนช่วยอะไรไม่ได้
เอาเลยครับ เป็นไงบ้างครับพี่บนใต้วันนี้
ก็
ผลงาน
ถือว่าโอเคนะโอเคแต่ว่าเราไปเสียเปรียบลูกแทงเขาสามยกดูดีอยู่
ครับ ครับ ครับไฟนี้ดูร่างกายดี
ดีครับดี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 ไม่หมดอะแต่ว่าเราไล่เขาไม่จนมันช่วยอะไรไม่ได้อย่างนี้เราไม่หมดเราไม่ได้แพ้กำลัง
ดีมากเลย ครับ ครับ เป็นเพราะว่ารูปร่างเสียเปรียบด้วยไหมพี่
ใช่ใช่เสียเปรียบแล้วเราเสียเปรียบแล้วก็ เขาทำอะไรเห็นอะ
ครับ
เราต้องทำให้เขาแบบเจ็บอะ
ครับ
เจอลูกแทงสองสามทีมันก็เห็นแล้ว
ครับ
ยังไงมันก็เราเตะไปสามทีเขาแทงทีเดียว
ครับ
ถือว่าเด็กโอเคเด็กทำหน้าที่ดีครับดีดีมากครับ
ครับผมแนทนิดนึงครับแนท เป็นไงบ้างครับวันนี้ดูร่างกายใช้ได้เลยนะ
ก็
ใครดีครับ
นี่ครับน้องก็ยอมรับน้องเขาแข็งแกร่งด้วยนะครับ
อืม
ครับผม น้องเขาเป็นมวยต่อยยากด้วยครับ
ครับโดยรวมเราพอใจผลงานแล้ววันนี้
ก็ ดีกว่าไฟต์ที่แล้วนะครับ
ร่างกายดีกว่าไฟที่แล้วเนาะ
ครับผม
ไฟหน้าเจอกุหลาบดำ
ครับผม
เป็นไงครับมองว่า
ก็ต้องดีกว่าเดิมครับ
น้องดีกว่าเดิมนะ
ครับผม
สนุกครับสนุกว่าบาดหัวตัวเท่ากัน
ครับ
มันเจอแต่ ตึกทั้งนั้นเลยอ่ะ
ครับ
บาดหัวตัวเท่ากันหน่อย
ครับเจอกุหลาบดำนี่คิดว่าจะชกง่ายกว่าไหม
ก็ต้องดูเดือดแน่ครับดูเดือดแน่ครับมวยต้อง
นะอ่ะ แนทพูดอะไรกับแฟนบอลนิดนึงครับให้กำลังใจเรามาเยอะมาก
ก็ ขอโทษแฟนมวยด้วยครับวันนี้ ผมก็ทำเต็มที่แล้วครับ ผมขอโทษ FC ด้วยครับผมครับไฟต์หน้าจะทำให้ดีกว่าเดิมครับ
ครับผม ครับผมเป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆครับผมอ่ะนี่เป็นฝั่งของยอดเหล็กเพชรนะครับผู้แพ้ เดี๋ยวไปดูผู้ชนะกันหน่อย <coughs> ไปดูผู้ชนะกันหน่อยก็ต้องบอกว่า วันนี้ชกได้ละเอียดมากครับเจ้ากิจนะครับรุ่งกิจ รูปร่างที่ได้เปรียบหัวจิตหัวใจวันนี้ผ่านครับแล้วก็กันลูกเตะเจาะยางได้ แม้ว่าจะมี ให้เสียวให้เหวอนิดหน่อยครับอาชีพยอดเหล็กเพชร 50,000 ก็ชวดไปเดี๋ยวมาดูรุ่งกิจหน่อยดีกว่า สวัสดีทุกท่านนะครับคอมเมนต์มาบอกไว้บ้าง ถามนะครับทำไมไม่เตะขา <laughs> มันเตะไม่เข้าครับโดนบังเนาะ อ่ะสัมภาษณ์หน่อย
นี่ไม่บังเลย
ลงเลยครับ
เอาไปมิดก่อนก็ได้
อ่ะไล่ตั้งแต่พี่มิตรก่อนเลยครับเป็นไงบ้างครับพี่มิตรวันนี้รุ่งกิจฟอร์มการชก
ก็ถือว่าเตรียมตัวมาดี แล้วก็คือในมุมของผมผมมองว่ายังเป็นรองนะ แต่พอต่อยไปแล้วเนี่ยสองยกเนี่ยผมมั่นใจแล้วว่าสู้ได้
ครับอะไรทำให้พี่มิตรมั่นใจครับพี่
เพราะว่าเย็บลูกหมัดหมัดเย็บแล้วก็แทงเข่าดัก
ครับ ครับ
แล้วก็ผมดูว่าต่อยถูกวิธีนะครับ แล้วก็ร่างกายของเด็กนี่ดี
ครับ
นะครับ ส่วนตรงข้ามเนี่ยเขารุ่นพี่เขาอาจจะรู้มันก็ตามวัยนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าตอนนี้เขาจะช้าลงแล้ว
ครับ ครับ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมคิดว่าเราจะลำบาก แต่ตอนนี้ผมคิดว่าเขาช้า แล้วเราเนี่ยคือเด็ก
ครับ
แล้วก็ร่างกายอะไรดีกว่านะครับวันนี้ต่อยแล้วผมชอบ
ครับ ครับ
แล้วก็ไฟต์ต่อไปเห็นว่าจะเจอเสกสรรเขาขอทีหนึ่งผมก็ยินดีครับไม่มีปัญหาครับ
ครับครับผมอ่ะลุงกิจบ้างเป็นไงครับวันนี้ไฟนี้
ก็เตรียมตัวมาดีครับก็ขอบคุณบางหน่อยขอบคุณเทรนเนอร์เพชรนรินทร์ขอบคุณเพชรวรบครับที่ช่วย train แล้วก็ ขอบคุณทีมงานยุทธรักษ์เหมือนกันแล้วก็ทีมงานเพชรยินดีครับที่ นี่ครับก็ ไฟหน้าก็จะทำให้ดีกว่านี้ครับก็จะเตรียมตัวให้ดีกว่านี้ไปนี้ครับ
ลูกเตะขาพี่เขาหนักไหม
หนักครับ
หนักไหมตอนโดนนี่คิดว่าเราต้านอยู่ไหมตอนโดนแรกๆ
ก็ยกสองก็ เจ็บครับเจ็บก็เลยไม่บังครับแทงอย่างเดียวเดินแทง
ยอดเหล็กเพชรร่างกายไฟนี้เป็นไงครับตามที่เราได้
พี่เขาก็มาดีนะครับผมว่าก็แต่ว่าช้าไปนิดนึงครับ
ครับ อ่ะพูดอะไรกับแฟนมวยนี่วันนี้ถือว่าชกละเอียดมากเลย
ก็ วันนี้ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจครับวันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วก็ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งของเวทนี้ครับก็ไฟหน้าก็ติดตามเชียร์ครับจะทำให้เต็มที่วันนี้ครับ
ครับผมยินดีด้วยครับผมยินดีด้วยอ่ะบังหนุ่ยหน่อยดีกว่าบังหนุ่ย เป็นไงบ้างลุงขีดชกวันนี้
ก็ชกได้มาตามที่ซ้อมกันมา
ครับ
ก็เป็นอย่างนี้ก็ซ้อมได้ต่อยได้ตามที่ซ้อม
ครับ
ก็บอกเลยว่ารอดูว่าเขาจะมายังไงถ้าก็มาแบบตามราเดิมของเขาก็เราก็ ชกแบบนี้ก็โอเคครับถ้าตาม
ครับผม
คือ ซ้อมมายังไงก็ชกอย่างนั้นวันนี้ก็ ชกดี
ครับผม
ครับ
ยินดีด้วยครับบังหนุ่ย
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมยินดีด้วย นี่เป็นหลังเกมนะครับคู่รองนะ จบจากคู่นี้พลาดไม่ได้นะครับเสกสรรกับก้องไกลนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันขอบคุณทุกคนคุณศักดาดานะครับคุณยุทธพงศ์ นะครับคุณมูฮัมหมัดนะครับคุณเสือชัย ก็มีโอกาสแต่ว่ารุ่งกิจจะเจอกับเสกสรรนะครับรู้สึกว่าจะไฟต์ต่อไปนะครับที่ช่อง3ได้ข่าวมาแบบนั้นนะครับเมื่อกี้พี่มิกก็ยืนยันแล้วนะครับในส่วนของพี่มิกก็พอใจ ไม่คิดว่ารุ่งกิจจะทำได้ดีขนาดนี้นี่เป็นหลังเกมของคู่รองสวัสดีเจ้าเจรณชัยด้วยนะครับเข้ามาชมเดี๋ยวก่อนบอกรูปร่างเสียเปรียบใช่แต่ว่าวันนี้ผมมองว่ายอดเหล็กเพชรรูปร่างดี ร่างกายดีกว่าเดิมนะดีกว่าเดิมโดนหนักๆแล้วยังอยู่ได้นะครับแล้วก็แรงไม่หมดแต่ว่าไล่ไม่จนเท่านั้นอย่างที่พี่มนต์ใต้บอกนะครับขอตัวไปดูคู่เอกของรายการก่อนนะครับรุ่งกิจเจอ1ล้านเล็กยังไม่ถึงแสงหรอกนะจ๊ะก็ไม่แน่แล้วครับหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับไอ้ที่ว่ามองว่าสู้กันไม่ได้ พอขึ้นไปแล้วด้วยเกมบนเวทีด้วยจังหวะต่างๆมันก็มีความเป็นไปได้ทั้งหมดอยู่ที่ว่า โปรโมเตอร์จะประกบให้เจอกันไหมแต่ผมมองว่าณชั่วโมงนี้นะครับ ก็มีโอกาสเหมือนกันนะแต่ว่าอีกสักไฟต์หนึ่งกับเสกสรรถ้าย้ำแค้นเสกสรรได้เนี่ยผมมองว่าเจอกับแสงมณีได้ตอนนี้ก็เจอได้แต่คงต้องรอดูเรื่องพิกัดน้ำหนักอะไรกันนะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับตอนนี้เพจราชดำเนินสเตเดียมนะครับก็ไลฟ์สดอยู่คู่เอกกำลังไหว้ครูนะครับแล้วก็คู่รองจบไปแล้วนะครับเป็นทางด้านของรุ่งกิจบอลรุ่งโรจน์เอาชนะคะแนนไปนะครับม้วนเดียวจบไม่ใช่ม้วนเดียวจบดิ ก็มียอดเหล็กเพชรกลับมาดูได้เปรียบบ้างนิดหน่อยนะครับประมาณนี้อ่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจครับยอดตก สไตล์เดิมตลอดอ่ะก็เล็กกว่าแหละครับก็ต้องแบบนี้แหละยอดเหล็กเพชร ห่างนานช้าอืดก็ได้กลับมาเคลื่อนไหวคนละไฟนะครับคนละไฟแล้วยอดเหล็กเพชรแพ้ก้าวหน้าส่วนรุ่งกิจก็ชนะแก้วกังวานนี่เป็นทั้งหมดของหลังเกมคู่รองครับเดี๋ยวหลังคู่เอกมาสรุปผลกันแล้วก็บรรยากาศเต็มๆอีก1คู่นะครับคู่สุดท้ายของรายการและกดแจ้งเตือนกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับไทเกอร์711เบอร์หนึ่งของวงการมวยแล้วต้องขอบคุณสนามมวยราชดำเนินด้วยนะครับไปก่อนครับผมสวัสดี